กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะในรายการ KrobKrueng เรื่องสุขภาพค่ะในช่วงที่2ของรายการนะคะในช่วงนี้ค่ะเมื่อกี้เราเกริ่นไปแล้วน้องมีนว่าเราเนี่ยนะจะเชิญคุณหมอนะคะมาพูดคุยกันค่ะเกี่ยวกับเรื่องของโรคไมเกรนค่ะนะคะและตอนนี้ท่านนั่งอยู่กับเราแล้วค่ะนายแพทย์กฤษฏา
ค่ะ อืม
ไตรธรรมค่ะอายุรแพทย์ด้านประสาทวิทยาค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอค
สวัสดีค่ะคุณหมอสวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ค่ะ
สวัสดี
คุณหมอคะมันเป็นคำถามโลกแตกมากเลยว่า
ครับ
ไมเกรนคืออะไรคือคนที่ปวดจะทราบแต่คนที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยเนี่ยจะนึกไม่ออกว่าไมเกรนคืออะไรคะคุณหมอ
อืม ค่ะ
ก็คือไมเกรนนี่จะเป็นอาการปวดศีรษะชนิดหนึ่งนะ
ค่ะ
อืม
ครับซึ่งมี character เฉพาะซึ่ง
อืม
อืม
แตกต่างจากอาการปวด
ทั่วไป
อื่นๆนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
character ของเขาเป็นยังไงคะคุณหมอ
อาการปวดของโรคไมเกรนเนี่ย
ค่ะ
จะมักจะเป็นนะครับเป็นข้างใดข้างหนึ่งนะครับ
อืม
อ๋อ
หรือว่าถ้าเป็นเนี่ยอาจจะเป็นสองข้างได้อาจจะปวดบริเวณหน้าผากได้
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
บริเวณด้านหลังได้นะครับ
อ๋อ
ร่วมกับอาการปวดเนี่ยจะปวดค่อยๆเป็น ค่อยๆ
ทีละนิด
ค่อยๆเพิ่ม
ไปแล้วก็ใช่ครับแล้วก็ปวดมากขึ้นเรื่อยๆครับ
อ๋อทีละนิดทีละนิดสมมุติว่าวันนี้มดปวดข้างซ้าย
ครับ
ครั้งหน้ามดเป็นเนี่ยมดกลายเป็นปวดข้างขวาอย่างนี้เป็นไปได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับแต่ว่านอกเหนือจากอาการปวดแล้วมันจะมีอาการเพิ่มอีก
เออ ค่ะ
นอกจากนั้นก็คืออาการปวดเนี่ยมักจะปวดนาน นะครับ
นานกว่าปวดหัวธรรมดาทั่วไป
ใช่อย่างน้อย4ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ
ปวดต่อเนื่อง4 ชั่วโมงเลยนะคุณหมอ
ใช่โดยที่เรายังไม่ได้รักษาอะไรพวกนี้นะครับ
แกต้องรู้แล้วแหละว่าแกเป็นไมเกรนปวดต่อเนื่อง4
ตายแล้ว
ชั่วโมงฉันว่าตายได้
ร่วม ร่วมกับที่มีอาการสัมพันธ์กับถ้าเวลาปวดศีรษะแล้วเรามีการเคลื่อนไหวร่างกายมีการ
ค่ะ
ค่ะ
ทำงานต่อเนื่องเนี่ยจะทำให้อาการปวดเนี่ยเป็นมากขึ้นอีก
อ
เราจะต้องพักถึงจะดีขึ้น
ืม
ค่ะ
นะครับแล้วก็อาการที่นอกเหนือที่ไม่เหมือนอาการปวดอื่นๆ
อ๋อ ค่ะ
ก็คือมักจะมีอาการร่วมเช่นอาการคลื่นไส้อาเจียน
อ
นะครับคลื่
อืม
ืม
นหรือว่าผะอืดผะอมอะไรเงี้ยครับ
คือไม่รู้สึกไม่สบายตัว
พวกนี้ จะใช่พวกนี้จะเป็นจะสัมพันธ์กับกลุ่มโรคไมเกรน แล้วก็มีอีกอาการหนึ่งซึ่งพบได้ประมาณ 20%ที่ไม่เหมือนโรคปวดหัวอื่นเลยคืออา
ค่ะ
ค่ะ
การนำ
กันนะ
ของโรคไมเกรนนะครับอาการนำพวกนี้ก็คืออาการที่คนไข้จะมีลักษณะ
ค่ะ
เห็นแสงเห็น ผิดปกติขึ้นมา
คุณพระนี่ไม่ใช่เรื่องไสยศาสตร์หรอคุณหมอคือเห็นแสงนี่คือเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ใช่ไหม
อยู่ดี อยู่ดีก็เห็นใช่ไหมคะ
คือเหมือนว่า
เดี๋ยวนะ
มีอาการทางสายตาที่มันผิดปกติไปประมาณ5นาที ถึง20นาทีแล้วหลังจากนั้นก็จะมีเขาเรียกว่าอาการนำแล้วหลังจากนั้นก็จะมีอาการปวดหัวตามมาถ้าเกิดอย่างเงี้ย1-2ครั้ง3ครั้งอะไรพวกเนี้ย เขาเรียกว่าเป็นโรคไมเกรนที่มีอาการนำซึ่งจะไม่เหมือนโรคอื่น
อ๋อแสดงว่าโรคไมเกรนนี่คือไม่ได้เกิดเฉพาะที่ระบบสมองหรือว่าระบบส่วนศีรษะคือมีสามารถมีส่วนอื่นนำตามได้ด้วย
ครับผม ใช่ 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 นอกเหนือจากนั้นนอกจากอาการที่มีอาการทางสายตาอยู่แล้วยังอาจจะมีอาการชา ข้างใดข้างหนึ่งนะ
ค่ะ
มีความรู้สึก
หนูว่าต้องตายแล้วคุณหมอจริง
มีลักษณะ มีลักษณะความรู้สึกที่ผิดปกติก่
ค่ะ
แล้วจึงปวดหัว
อนแล้วก็จะมีแล้วก็จะมีปวดหัวตามมาเขาเรียกว่าเป็นอาการนำ
อื
ครับผม
มค่ะ
คุณหมอคะแล้วงี้ไมเกรนนี่เขามีอาการแบบแยกระดับไหมแบบว่า
อ่า
แบบเบาๆก่อนแล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อย
ใช่ครับใช่ครับก็คือ ในแง่เรื่องอาการปวดเนี่ย
ค่ะ
ก็ คือมันแล้วแต่คนด้วยบางคน
ค่ะ
ๆค่ะ
ปวดมากปวดน้อย
ค่ะ
นะขึ้นอยู่กับพยาธิสภาพที่ในสมอง
ค่ะ
อืม
ว่าเป็นเยอะแยะแค่ไหนเป็นมานานแค่ไหน
อืม ค่ะ
นะฮะ ร่วมกับภาวะร่างกายด้วยเช่นถ้าตอนนั้นอ่อนแอหรือว่ามีประจำถ้าเป็นผู้หญิงมีประจำเดือนหรือ
ค่ะ ก็จะยิ่ง
อ๋อ
มีไข้อะไรพวกนี้ก็จะทำให้
เป็น
อาการปวดเป็นมากขึ้นได้
ค่ะเมื่อกี้คุณหมอบอกว่าอาการปวดหรือว่าระดับความรุนแรงในการปวด
ครับ
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับพยาธิสภาพในสมองหมายถึงว่าสภาพในสมองเรา
อืม
ใช่
ถ้าอย่างนั้นเรียนถามต่อค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นในสมองหนูคะถึงได้เป็นไมเกรนคุณหมอ
อ๋อ <laughs> เขาบอกว่าไมเกรนเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นทุกคนนะแต่ว่า
ค่ะ
ส่วนใหญ่ถ้า เกิดในครอบครัวที่คุณพ่อคุณแม่เป็นไมเกรนแล้ว ลูกก็จะเป็นไมเกรนเขาจะรู้จัก
ก็เป็นมรดกตกทอดมา
อุ้ยตายแล้ว
ใช่
คือเหมือน
อ๋อ
คือเป็นลักษณะสมองที่ถูกกระตุ้นได้ง่าย
กรรมพันธุ์ ค่ะ
จากสาเหตุใดก็ตามหลายๆอย่างเช่นสิ่งแวดล้อมเช่นอากาศร้อนอากาศหนาวอากาศเย็น
อืม อ๋อ ค่ะ
นะครับหรือว่าอาหารบางอย่าง
ค่ะ
นะครับเช่นพวกของหมักดองถ้าเป็นคนไทยนะของหมัก
เอาเหรอ
อุ้ยตายแล้ว
ดองอะไรพวกเนี้ย
กินปลาร้าแล้วปวดหัวอย่างเงี้ยเหรอ
ก็
อาจจะเป็น
<laughs>
กินปลาร้าแล้วฉันเป็นไมเกรน
ก็ได้ไงพี่มดก็เป็น
ก็อาจ
เงี้ยเหรอ
ก็ได้เหมือนกัน
จะกระตุ้นให้เป็นได้กระตุ้นให้เป็นไหมอดนอน
อืม
นะฮะทำงานเยอะพักผ่อนน้อย
อื
ค่ะ
มค่ะ
นะครับพวกนี้
อย่างนี้เรียกว่าเป็นสาเหตุได้ไหมคะคุณหมอ
ก็ไม่ใช่เป็นสาเหตุเป็นสิ่งที่กระตุ้น
นำพ
นำพ
เป็นกระตุ้
า
า
น
เออ
ถ้ากระตุ้นแล้วคนที่มีโอกาสที่จะเป็นโรคไมเกรนคือคนที่ถูกกระตุ้นได้ง่าย
ค่ะ
แล้วก็ไม่สามารถยับยั้งได้
ค่ะ
ค่ะ
นะครับในสมองก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
เช่นมีเส้นเลือดที่มันขยายตัวผิดปกติร่วมกับมีบริเวณของเส้นเลือดที่ขยายตัวนั้นก็จะมีเนื้อสมองอยู่ด้วย
อ๋อ ค่ะ
นะครับแล้วก็มีเส้นประสาทอยู่
ค่ะ
ทั้ง3อันเนี่ยจะคือกระตุ้นซึ่งกันและกัน ทำให้เกิดอาการปวดได้
อืม
ทำให้ลักษณะ character ของการปวดอย่างที่ผมพูดไปว่าบางคนก็ปวดแบบ ตื้อๆมาก่อนก็เป็นปวดที่เนื้อสมองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปวดตุ๊บๆก็อาจจะมีเส้นเลือดอักเสบตามขึ้นมาอาจจะปวดทั้งสองอย่างเลยก็ได้แต่ว่า
อืม อ๋อ ทั้งตื้อทั้งตู้
คือได้ทั้งคู่
ทุกอย่างเลย
นะฮะแต่ว่าเวลาคนไข้มาเราต้องจับอาการดีๆว่าหรือว่าเล่าให้หมอฟังดีๆว่า
เป็นยังไง
เริ่ มยังไงมันเป็นเหมือนเป็นเรื่องราวว่าเกิดขึ้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อืม
อ๋อมิน่าล่ะ
มันไม่ใช่
มี story มานานแล้วกว่าจะเป็น
มันไม่ใช่บอกว่าปวดหัวแล้วบอกว่าเป็นไมเกรนไม่ใช่ก็คือมันจะต้องมี
นี่เป็นความรู้ใหม่
ขั้นตอน
เออไม่รู้เหมือนกัน
เพิ่งทราบค่ะคุณหมอว่าในสมองเราเนี่ยมันบอกได้ว่าเราปวดเกิดมาจากส่วนไหน
ค่ะ
น่าจะ
มีทั้งเนื้อสมองมีทั้งเส้นเลือดแต่
ใช่ครับ
ค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลเวลาผิดปกติปุ๊บมันจะแสดงบ่งบอกอาการด้วยการปวด
ใช่เพราะว่ามันจะมีตัวรับความรู้สึกอยู่
ถูกไหมคะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ก็คือผิดปกติปุ๊บก็จะมีเส้นประสาทรับความรู้สึกแล้วก็แปลผลออกมาเป็นอาการปวด
อืม
ค่ะโดยที่การปวดไมเกรนเนี่ยจะต้องมีสิ่งกระตุ้นมาแล้วทำให้ปวด
ส่วนใหญ่ใช่ครับ
ค่ะ
นะคะคราวนี้เรียนถามคุณหมอต่อค่ะว่าคนเราเนี่ยสังเกตได้ไหม
ใช่ครับ
อืม
ว่าคือเป็นไมเกรนเนี่ยอย่างเช่นบางคนปวดหัวแป๊บหนึ่งหายอย่างเงี้ยค่ะคือมันต้องกี่ชั่วโมงขึ้นไปหรือว่าระยะเวลากี่วันมาเป็นรอบไหมไมเกรน
อ่า ก็คือ ส่วนใหญ่ ปวดไมเกรนเนี่ยถ้า ในประสบการณ์ที่เริ่มเป็นใหม่ๆ
ที่เจอคนไข้มาเยอะ
แล้วก็ไม่ได้ รับการรักษาอะไรพวกนี้มันก็จะปวดค่อนข้างนาน
ค่ะ อื
ปวดจนกระทั่งบอกว่าทำงานไม่ไหวละต้องขอพักละอะไรอย่างเงี้ย
ม อืม
ก็คือถ้าตามตำรามันก็คือ4ชั่วโมงขึ้นไปใช่ไหมครับแต่บางคนถ้าเคยมีประสบการณ์ในการปวดเขาก็กินยาหรืออะไรพวกเนี้ยเขาก็จะหายได้เร็วขึ้น
ค่ะ
อืม
แต่อย่างน้อยก็เป็นหลักชั่วโมงเนาะซึ่งแตกต่างจากปวดหัวอย่างอื่น
ค่ะ
ปวดหัวอย่างอื่นก็อย่างมากก็10-20นาทีก็หายถ้ากินยาหรืออะไรพวกนี้ใช่
นอนหายไหมคุณหมอ
อืม
ก็มักจะไม่ค่อยหายเท่าไหร่
อุ้ย
ตื่นมายังเป็น
คือ
นี่
อีก
ต้องทานยาต้องทานยา
ทรมานนะพี่มดอืม
หรอคุณหมอคะทำไมอาการของไมเกรนเนี่ยมันถึงสัมพันธ์กับดวงตาคะ
ใช่
อืม
คือบางคนเห็นแบบว่าปวดแบบตาปวดไปหมดน้ำตาไหลเลยก็มีคุณหมอ
อืม ก็คืออย่างที่พูดไป
ค่ะ
ก็คือ การเกิดไมเกรนก็เกี่ยวกับเส้นเลือดเกี่ยวกับสมองใช่ไหมครับ
อืม
ค่ะ
ทีนี้อาการที่พูดถึงเรื่องตานี่ก็คือมันไปเกิดที่สมองด้านหลังที่เกี่ยวกับการมองเห็น
ค่ะ อ๋ออยู่ที่สมองด้านหลังเรา
ก็ใช่ก็คือเป็นอาการเตือนแล้วก็ spread ก็คือกระจายมาด้านหน้า
ค่ะ
ทำให้เกิดอาการปวดมากขึ้นก็คือสมองด้านหลัง
อืม
รับภาพรับอะไรพวกนี้มันก็ถูกกระตุ้นชั่วคราวแล้วก็กระจายไปที่อื่นจนกระจายไปที่อื่นนี่หมายความว่าเขาก็ปวดหัว
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เขาเรียกว่ามีประสาทอัตโนมัติทำงานผิดปกติ
ค่ะ
อืม
นะก็อาจจะบางคนอาจจะมีน้ำมูกไหลน้ำตาไหลในระหว่างที่ปวดหรือคลื่นไส้อาเจีย้นใช่
หรือที่คุณหมอบอกคลื่นไส อ๋อมันแล้วแต่ว่ามันไปกระทบระบบไหน
ใช่เพราะว่ามันทำให้ ไอในท้องเนี่ย
ปั่นป่วน
พวกน้ำย่อยอะไรมันทำงานผิดปกติมันก็
อืม
ทำให้เกิดอาการอึดอัด
มัน
ค่ะ
ค่ะ
คลื่นไส้ได้
คุณหมอคะมันไม่เกี่ยวกับที่เราปวดหัวมากๆจนน้ำตาไหลเองไหมแบบเจ็บ
เฮ้ยฉันไม่เคยปวด
อ๋อ
ไม่เกี่ยวไหม
หัวขนาดนั้นอะ
แบบเจ็บมากๆแบบตุบตุบตุบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ก็คือถ้าไม่ครบเกณฑ์ในการวินิจฉัย
อืม
ค่ะ
นะฮะมันก็จะมีกลุ่มโรคบางโรคที่ปวดศีรษะ แล้วก็มีอาการทางตาตาแดงอะไรพวกนี้น้ำตาไหลแต่ว่าไม่ใช่ไมเกรน
อืม อ๋อ
โอ้
เพราะว่าไม่เข้าเกณฑ์ในการวินิจฉัย
คนไข้ที่คุณหมอเจอค่ะหญิงหรือชายเป็นไมเกรนมากกว่ากัน
<laughs> ส่วนใหญ่ผู้หญิงจะเป็นมากกว่า
อุ๊ยตายแล้ว
เพราะอะไรอ่ะ
ก็จากทฤษฎีเขาบอกว่ามันสัมพันธ์กับเรื่องฮอร์โม
อ๋อ
อ๋อ
นเพศนะฮะผู้หญิงก็
ฮอร์โมนค่ะ
มักจะเจอไมเกรนได้มากกว่าผู้ชาย
ค่ะ
ในช่วงไหนบ้างช่วงที่ มีประจำเดือนนะครับหรือช่วงที่ตั้งครรภ์
อื ม
ค่ะ
อ๋อ
นะครับหรือว่า ไม่มักจะไม่พบตอนหลังหมดประจำเดือนคือหมายความว่าพอหมดประจำเดือนปุ๊บ
หมายถึงแก่แล้วดีไม่เป็นไมเกรน
อาการไมเกรนใช่ใช่เขาก็เลยบอกว่าสัมพันธ์กับฮอร์โมนเอสโตรเจนที่มัน
เงี้ยเหรอ
ค่ะ
ต่ำลงมา
ค่ะ
ครับ
คุณหมอคะแล้วทีนี้เนี่ยพอพูดถึงเรื่องเพศไปแล้วพี่มดเลยอยากทราบว่าวัยไหนเนี่ยส่วนใหญ่ที่เป็นโรคไมเกรนแบบยอดฮิตเลย
นะครับ ก็คือจริงๆถ้าตามทฤษฎีมันก็
ค่ะ
อย่างอายุก็ประมาณอายุวัยรุ่นนะฮะ15 ถึง
เอา
15เป็นแล้วเหรอ
15เหรอ
15 ปีถึง55ปี ครับผม
อ๋อคือเหมือนครอบ
คำตอบคือทุกวัยว่ะ 15ถึง
ทุกๆวัย
ไม่ก็คือ
55 คือมันกว้างมาก
กลางๆกลางๆเพราะไม่รู้ว่าไม่แน่ใจว่าไอ้ตอนที่เขาเขียนตำราเนี่ยคือถ้าเด็กไปเขาอาจจะอธิบายไม่ได้
อ๋อ ค่ะ เขาอาจจะบอกไม่ได้ว่าเป็น
ใช่
อ่
ไมเกรน
ใช่ผมว่าก็
า
เออ
คือ ถ้าอธิบายง่ายๆก็คงจะรู้เรื่องแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็อาจจะมีพ่อแม่เป็นแล้วก็
อ๋อเป็นต่อกันม
ค่ะหรือว่าคนช่วง
อืม
า
นี้วัยนั้นนะจริงๆมันมีสิ่งกระตุ้นได้ง่ายด้วยคุณหมออาจจะแบบหลายอย่าง
ใช่อดนอนความเครียดเรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะคราวนี้ย้อนถามค่ะว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรารู้แล้วว่าไมเกรนเป็นแบบนี้มีอาการปวดมีลักษณะเฉพาะในทางการแพทย์ค่ะเขามีวิธีการรักษาไมเกรน
อืม ค่ะ
อย่างไรบ้างมีกี่วิธีคะคุณหมอ
ก็คือ ถ้าตามหลักการจริงๆก็คือ
ค่ะ
รักษาอาการปวดก็คือถ้าปวดปุ๊บก็รักษาให้หายปวด
อื ม คือจัดการบรรเทาปวดไว้ง่าย
แล้วก็ อันที่สองก็คือให้ ป้องกันไม่ให้เป็นอีก
อ่า
อืม
นะครับ
รักษาอาการปวดอย่างไรบ้างคะคุณหมอ
ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นยา
ค่ะ
ยาที่ให้เนี่ยเขาเข้าไปทำอะไรกับสมองหนูคะ <laughs> ทำไมถึงหายปวด
<laughs> ก็อย่างที่บอกมันก็ตามกลไกของโรคเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ ยาบางตัว
ค่ะ
นะ ลดเส้นเลือดก็คือทำให้เส้นเลือดมันหดตัว
อืม
ทำให้อาการปวดตุ๊บๆหายไปแถมยังไปยับยั้งไอ้
ค่ะ
ระบบประสาทอัตโนมัติที่ทำให้คลื่นไส้อาเจียนด้วย
ค่ะ อืม
ก็เลยทำให้คนไข้ไม่ต้องกินยาหลายตัวกิน
ตัวเดียวจบ
ใช่แต่ว่าในกรณีไมเกรนที่เพิ่งเป็นแล้วก็ปวดธรรมดาเป็นการอักเสบของเนื้อสมองอะไรพวกนี้ก็เป็นยาแก้ปวดธรรมดาได้ยา
อืม
พาราทั่วไปที่เรากิน
แก้ปวดที่
ได้
อยู่ได้
พารานี่
ด้วยเหรอ
เหรอคะ
ก็ได้แต่ว่าก็อาจจะ ออกฤทธิ์ได้ช้าแล้วก็อาจจะ
นิดหน่อยอย่างเงี้ยเหรอคะ
อืม
ไม่นานกินแล้วก็ต้องกินอีกอะไรเงี้ยก็
บรรเทา ค่ะ
ค่ะ
จะมีกลุ่มพวกแก้ปวด
ค่ะ
ที่ทั่วๆไปอะฮะ
แก้ปวดไมเกรนเนี่ยนะคะคุณหมอทานเมื่อมีอาการถูกไหมคะ
ก็สามารถป้องกันได้ ครับ ครับ
ไม่ใช่ยาประจำตัวที่ต้องกินทุกวัน
ใช่ครับ
ทานเมื่อมีอาการ
แต่ในกรณีที่คนไข้ที่เป็น อาการไมเกรนเป็นถี่
อ่า
นะฮะเช่นอย่างน้อยก็คือ วันเว้นวันหรือ15ครั้งต่อเดือนหนึ่ง
มากไปมาฉันว่า
เฮ้ย
ก็คือถ้าเขาเป็นอย่างนั้นเขาก็ควรจะต้องป้องกันโรค
ค่ะ
เออ
ถ้าเราทิ้งไว้ให้เขาอาการปวดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็จะ บางครั้งก็จะทำให้รักษายากแล้วก็
วิธีการป้องกันคือยังไงคะ
มีผ ลต่ออะไรอะชีวิตเขาอะนะวิธีป้องกันก็คือ
ค่ะ
ทานยาเหมือนกันในกรณีที่นั่นนะก็คือเป็นยาป้องกันยาป้องกันก็จะไม่ใช่ยาที่แก้ปวด
อืม
ก็จะไป action เกี่ยวกับพวกเส้นเลือดอะไรต่างๆ
อืม
นะครับ
คุณหมอคะอันนี้สงสัย
ค่ะ
ทำให้
มาก ต้องปวดหัวขนาดไหนถึงต้องไปพบแพทย์ หรือว่าจะรู้ว่าแบบต้องไปตรวจไมเกรนตอนไหน
ไม่รู้ฉันปวดนิดเดียวฉันก็ไปแล้วฉันทนไม่ไหว
อ่า คือคำถามนี้ตอบยากนะว่า
ค่ะ
คือข้อหนึ่งเนี่ยต้องรู้วินิจฉัยที่แน่นอนก่อนว่าคนไข้เนี่ยเป็นไมเกรนหรือเปล่า
ค่ะ
อืมค่ะ
หรือ บางโรคที่มันคล้ายไมเกรนแต่ไม่ใช่ไมเกรนนะ
อืม
หลักการที่หมอดูก็คือหมอจะดูคนไข้ก่อน
ค่ะ
ดู character การปวด นะครับแล้วก็ดู อายุคนไข้
ค่ะ
นะถ้า character การปวดคือปวดอะไรที่ต้องมาหาหมอคือ เคยเป็นไมเกรนแต่ว่าครั้งนี้ปวดมากกว่าเดิม
อ
อืม
ปวดจนทืนไม่ไหวเขาบอกว่าปวด
ม
ปวดมาก
มากที่สุดในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยหรือืว่าปวดทั้งกลางวันกลาง
อ ม
ฉันพูดประโยคนี้ประจำเลยอะ
คืน กินยาแล้วไม่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยกินยาแล้วไม่ดีขึ้นนั่นก็หมายความว่า
ค่ะ
เราอาจจะมีโรคแทรกซ้อนหรือเปล่าเขาอาจจะเป็นโรคอื่นร่วมด้วยหรือเปล่า
อืม
อ๋อ
นะฮะแล้วก็มีไข้ร่วมกับมีอาการปวดหรือเปล่า
คือมีอาการอื่นๆ
อืมร่วม
มีอาการอื่นใช่
ร่วมอ่ะมันอาจจะ
กัน
ใช่ใช่
นำพาไปสู่โรคอื่นได้
แล้วก็ ปวดที่แบบไมเกรนแปลกๆเช่นไมเกรนที่เป็นข้างเดียวตลอดไม่มีย้ายข้างเลย
ไม่มีการสวิตช์
ค่ะ
มันก็
มันก็น่าอันตรายอยู่
อาจจะมีอะไรในสมองหรือเปล่าอันนี้เราก็อาจจะต้องมาต้องเช็คดูที่จะต้องมาพบแพทย์นะแล้ว
ต้องเช็คอีกที
ค่ะ
ก็
ค่ะ
ส่วนอายุหมอพูดไปแล้ว
ค่ะ
คือเราไม่วินิจฉัยคนไข้ไมเกรนอายุมากๆเงี้ย
อื
ถึงแม้ว่าจะครบอาการครบนะแต่
ม
ค่ะ
ค่ะ
ถ้า50กว่าๆ 50 อะไรเงี้ยอาจจะเป็นอย่างอื่นด้วยหรือเปล่า
อาจจะเป็นเรื่องอื่น ค่ะ คุณหมอคะถ้าเราทิ้งไมเกรนไว้นานๆ
แล้ว ครับ
มันจะกลายไปเป็นโรคสมองเสื่อมเป็นโรคมะเร็งในสมองเป็นโรคเนื้องอกไหมคุณหมอ
อืม เป็นโรคอื่นๆต่อหรือเปล่า
ในปัจจุบันเนาะก็ก่อนหน้านี้ก็ยังไม่พูดถึงแต่ว่าในปัจจุบันเขาตามคนไข้ที่เป็นไมเกรน
ค่ะ ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะไมเกรนที่เห็นภาพนะ
ค่ะ
ครับไมเกรนที่มีอาการเตือนนะฮะเขาบอ
อืม
ค่ะ
กว่าเนื้อสมองจะผิดปกติ
ค่ะ
เป็นอ้องเงี้ยเหรอคุณหมอแบบแก่แล้วเป็นอ้องแบบกิน
แต่ว่าไม่ได้ ไม่ก็คือเขาเอ็กซเรย์แล้วเนื้อสมองผิดปกติแต่ว่าไม่ได้พูดถึงอาการว่าจะมีอาการผิดปกติหรือเปล่าแต่ว่าเขาพูดถึงเด็กๆนะที่เป็นไมเกรนแล้วก็รักษากับไม่รักษานะเขาตามดูเขาบอกว่าเด็กที่เป็นไมเกรนแล้วก็ไม่ได้รับการรักษาเนี่ยก็จะเกิดพวกสมองทำงาน
อืม ค่ะ ผิดปกติอืม
ไม่ดี ก็คือถ้าเทียบกับคนที่รักษาเนี่ย
ค่ะเอาเป็นว่าถ้าป่วยไปพบแพทย์ดีกว่า
ดีกว่า
นะคะข้อมูลยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ